10 สิ่งที่ควรรู้เกี่ยวกับอัปเดตกิจกรรม Summer Carnival นี่นะท่านผู้ชม ซึ่งในแบบนี้มันจะมีแบบสวนอารมณ์แบบสวนสนุกแบบจัดงานให้เราดูแบบนี้ใช่ไหม ผมจะมาพูดถึง 10 หัวข้อนะที่เราควรรู้เว้ยคือใครมีความคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมที่จะคอมเมนต์คุยกับผมนะ แต่ก่อนคอมเมนต์คลิปนี้ขอสัก9ไลค์ได้ไหม อย่างแรกนะท่านผู้ชมที่ควรรู้ก็คือการเล่นเกมแล้วเรากดออกจากเกมนะท่านผู้ชม อย่างเช่นมันจะมีที่อัปเดตสัปดาห์แรกที่ผมเล่นนี่มันจะมีอะไรนะที่เป็นแลกเหรียญ ticket ของเรานี่สะขวามือนี่ว่าเราเล่นบาสหรือยิงปืนเงี้ยสมมติเรายิงปืนไปเรา เอาปืนออกเงี้ยเกมมันจะจบเลยนะเว้ยเนี่ยสมมติว่าเรายิงลูกโป่งภายใน60วิใช่ไหม ยิงได้กี่ลูกกี่ลูกอะไรประมาณนั้น สมมติว่าเรายกเลิกใช้ปืนนะก็คือเกมที่เราเล่นนี่มันจะไม่ไปต่อเลยนะนอกจากเราจะกดยิงใหม่นะอย่างเช่นผมยิงได้60ลูกแล้วตอนนี้ผมไปลืมเอาปืนออกกดตรงนี้ใช่ไหม ปรับ นี่ก็คือเกมก็จะจบเลย แต้มเราก็จะไม่ได้ นอกจากเราจะเล่นยิงไปเรื่อยๆนะท่านผู้ชมจนเวลามันหมดเราก็จะได้แต้มนะนี่ยิงไปเรื่อยๆแบบจนเวลาหมด เราไม่ต้องไปซีเรียสนะว่าเรายิงได้กี่ลูกเรายิงไปเลยท่านผู้ชมแต้มมันก็จะได้เองแหละแต้มพวกนี้ที่อยู่ขวามือเราเนี่ยก็เอามาแลกของอะไรพวกนี้นั่นแท้ผมก็ได้แลกไปแล้วก็สะสมแต้มตามจำนวนที่มันบอกก็จะได้ประมาณนั้นฉะนั้นจึงเล่นเกมอะไรก็ช่างห้ามกดยกเลิกนะ นี่รอเวลาหมดเห็นไหมเราก็จะได้แต้มได้ไหมได้บวกแต้มถ้าเราชูดบาสถ้าเรายกเลิกชูดมันจะอันนี้ปะวะไอ้รอดูดิแล้วผมไม่ชูดต่อเวลาก็หยุดแต่บาสไม่เป็นเหมือนอันนั้นวะแต่บาสไม่เป็น เหมือนยิงปืนวะเป็นดิถ้าเกิดว่าเราปล่อยลูกบาสมันจะเริ่มเกมใหม่วะประมาณนั้นเรื่องต่อมาเกี่ยวกับบ้านนะท่านผู้ชมที่ใช้แต้ม ticket แรกนะท่านผู้ชมก็คือบันไดของบ้านนี่มันสามารถปรับขึ้นลงได้นะเผื่อบางคนแบบอาจจะ บอกบันไดหายอะไรเงี้ยบ้านจะเป็นหน้าตาแบบนี้นั่นหลังโคตรใหญ่เลยอย่างเช่นบันไดนี้เราก็สามารถกดลูกศรฟ้าๆให้มันขึ้นได้ขึ้นดีนี่ก็จะขึ้นบ้านได้ น่าจะมีใครรู้แล้วแหละส่วนมากแล้วก็บันไดหลังบ้านตรงนี้ท่านผู้ชม หยุดมันบอกทางไหนวะ นี่ไงสามารถปรับขึ้นลงได้ ถ้าเกิดว่าเราแบบ ปีนขึ้นอยู่ดีๆแล้วบันไดหายเงี้ยบางคนบอกจะบันไดหาย ที่ไหนได้มันกดรูปมือนี่เห็นไหมมันก็สามารถขึ้นได้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องนิดเดียวนิดเล็กๆนะประมาณนั้นถ้าเกิดว่าแบบทำไมบันไดตรงนี้มันหายไปบั๊กปะวะที่จริงไม่ใช่นะเราก็กดลง บันไดมันก็จะเลื่อนลงเห็นไหม นี่มันก็จะลงมาแบบอัตโนมัติให้เรา ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะสำหรับบ้าน จะมาเล่าให้ฟังเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมการเล่นเกมชิงช้าสวรรค์เราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเล่นรอบหนึ่งแล้วนะตัวเรามันจะลงจากชิงช้าเองเลยเว้ยไม่ใช่ท่านผู้ชม แบบบางคนอาจจะเล่นว่ามันได้รอบละ50แต้มใช่ไหม แบบคิดว่ามันจะหนึ่งรอบแล้วก็หยุดที่ไหนได้ตัวละครเราจะวาร์ปลงมาเองนะนี่มันจะเล่นต่อเนื่องไม่ได้รอดูตอนนี้ผมจะครบรอบหนึ่งละแบบมันไม่สามารถเล่นแบบต่อเนื่องได้ถ้าเกิดว่ามันมาส่งเราปั๊บ น่ะตัวละครเราจะวาร์ปมานี่เอง แล้วแต้มเราก็จะบวกขึ้น ที่ผมบวก100แต้มนี่ผมมี VIP ใช่ไหมเห็นไหมมันจะบวกคูณ2แบบเราไม่สามารถเล่นต่อเนื่องได้นะ เราต้องมาขึ้นนั่งใหม่ประมาณนั้นก็รออีกรอบหนึ่งมันก็จะแบบบวกแต้มให้เราประมาณนั้นก็ถือว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่แบบบางคนอาจจะเข้าใจผิดว่าทำไมมันไม่ได้หลายแต้มวะอยู่เฉยตัวละครเรามายืนอะไรแบบนี้ ก็จะประมาณนั้น เรื่องต่อมาที่ควรรู้อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ของรางวัลที่เราแลกได้นี่ ของพวกเต็นท์พวกหมีพวกบ้านแต่บ้านไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะเนี่ยของพวกนี้ไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ต่อหรือจะเอาออกนะท่านผู้ชมในอนาคตเห็นไหมอย่างเช่นแบบลูกบาสอะไรแบบนี้ไม่แน่ใจว่าผู้พัฒนาเขาจะเอาไว้อยู่หรือเปล่ากับปืนเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าของที่มาตามเทศกาลอะไรเงี้ยมันจะเอาออกนะส่วนมาก แต่ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไว้หรือเปล่าอย่างเช่นปืนนี่ใช่ไหมกดยิงตูม
Huh?
ตูม ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาไว้หรือเปล่าท่านผู้ชมก็มารอดูกันนะแต่ผมว่าเขาจะน่าจะเอาไว้นะมันเป็นของที่แบบไม่น่าลบออกอะแต่บางทีของที่เกี่ยวกับเทศกาลผู้พัฒนาเขาชอบเอาออกนะก็ไม่รู้เหมือนกันก็มารอดูกันว่าเขาจะเอามาออกยังเอาไม่ใช่เอามาออกกันเลยไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกหรือเปล่านี่เป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะก็รอดูกันนะท่านผู้ชมหลังจากหมดซัมเมอร์นี้ก็ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอาออกหรือจะเอาไว้นี่ก็แล้วแต่เขานะเขาเป็นผู้พัฒนาแบบแล้วก็ถ้าใครอยากเก็บเหรียญมาแลกก็อย่าลืมที่จะมาแลกกันนะของพวกนี้ถือว่าดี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 ที่มีอะไรให้เล่นอะไรแบบเนี้ยเรื่องต่อมานะท่านผู้ชมเต็นท์แดงที่ท่านผู้ชมเห็นนะนี่มันสามารถเดินทะลุได้ไปอันนี้ก็เป็นเรื่องนอกเรื่อง <laughs> แต่ก็มาพูดให้ฟัง นี่มันไม่ใช่แบบสิ่งก่อปลูกสร้างอะไรนะมันสามารถเดินทะลุได้ <laughs> ดูดิ <laughs> เหมือนมากางพอเป็นพิธีแล้วก็หลังคาอะไรขึ้นไปเหยียบเล่นก็ไม่ได้ ป้ายนี้ก็เป็นป้ายลอยๆเนี่ยโดดทะลุได้แต่ป้ายเดินทะลุไม่ได้นะแต่เต็นท์เดินทะลุได้ว่ะโอ้พี่เรื่องแค่นี้พี่ก็จะมาพูดหรอให้ฉันได้พูดหน่อย <laughs> เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมก็คือ ควรจะเล่นเกมมินิเกมพวกนี้อย่างเช่นสัปดาห์นี้ใช่ไหมมันมียิงปืนลูกโป่งหรือชูตบาสหรือชิงช้าสวรรค์ใช่ไหมที่มันจะเก็บ ticket ควรเล่นไว้นะท่านผู้ชม เพราะว่าของในสัปดาห์ต่อไปที่จะอัปเดตมานี่อีก3วันใช่ไหมนี่หลังจากที่ผมลงคลิปเนี่ยมันจะมีมาให้แลกอีกเว้ยก็เริ่มสะสมกันไว้เยอะๆเลยนะท่านผู้ชม ticket นี่เห็นไหมอันนี้อาจจะเป็นบ้านอีกใครจะไปรู้เห็นไหมก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นกันนะผมว่ามันน่าจะมีอะไรเข้ามาใหม่แน่นอน ก็สะสมแต้มไม่เลยแบบ มันจะได้ไม่ต้องมาเล่นเกมไงจะได้แลกเลย ถ้าใครแบบอยากรอเกมใหม่อะไรเงี้ยก็อย่าลืมที่จะลองรอกัน แล้วก็มาแลกไว้อะไรประมาณนั้นแต่อันนี้น่าจะเป็นแบบเกี่ยวกับ VIP นะอันนี้ไม่รู้อะไรนะเป็นรางวัลของ VIP เหมือนก็โปรโมท game pass VIP ยังไงไม่รู้อันนี้ นี่เผื่อมีเล่นอันเนี้ยเครื่องเล่นอันเนี้ยแล้วแบบได้เหรียญเพิ่มอะไรประมาณนั้นก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นไว้ก็ได้นะเผื่อได้แลกอะไรนะท่านผู้ชมใครอยากรอเล่นเกมใหม่อย่างเช่นไอ้อยู่ด้านหน้าเนี่ยก็รอกันก็ได้แล้วแต่ ถ้าใครแบบอยากรอแลกเลยก็เล่นมินิเกมพวกนี้ไว้เล่นสะสมแต้มไปเรื่อยๆทีละ50 20 30แต้มก็ว่ากันไปมันก็จะได้ให้เราแลกอะไรประมาณนั้นผมว่าก็ดีเหมือนกัน เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมน้ำเลมอนนี้ไปท่านผู้ชมเห็นอาจจะเห็นมันขาย25เซนอะไรใช่ไหมแต่ที่จริงเราสามารถหยิบกินฟรีได้เลยนะหยิบแก้วมันเห็นไหม ก็จะเป็นน้ำเลมอนให้เราใครจะมา roleplay ยืนขายก็ได้ น้ำ ถือว่าดีเหมือนกันมันฟรีนะมันไม่ได้เสียตังค์นะแต่ผมนึกว่ามันเสียตังค์ กำลังแบบต้องควักตังค์มาจ่ายอะไรเงี้ยไม่ใช่นะไม่แบบกินฟรีนะกินฟรีแต่เราก็อยากจ่ายตังค์อะพ่อค้าก็ไม่อยู่คือ เรื่องต่อมานี่แต้ม ticket เรานี่เราสามารถเก็บไว้ไปแลกในสัปดาห์หน้าได้อันนี้ผมก็ได้พูดไปข้อก่อนแล้วนี่ว่ะแต่มันยกตัวอย่างมาแบบคล้ายๆว่าแบบเหรียญนี้มันเก็บไว้ได้แบบถ้าอัปเดตมามันจะไม่หายอะไรประมาณนั้นผมขอพูดเท่านี้แล้วกันเพราะว่ามันเหมือนกับข้อที่แล้วเลยว่ะ ฉันเตรียมมายังไงวะเนี่ย อ่านสคริปต์ยังไงไม่ได้เฮ้ยไม่เอาแต่ก็ไม่ตัดออกเอาลงเหมือนเดิม <laughs> นั่นแหละมันสามารถเก็บไปแลกกิจกรรมได้ เรื่องต่อมานะท่านผู้ชมสถานที่แห่งนี้มันจะกลับมาเป็นห้างกับปั๊มน้ำมันหรือเปล่า นั่นแหละท่านผู้ชมคอมเมนต์ถามผมอยู่ว่ามัน เอาออกเหรอหรือยังไงผมว่ามันจะกลับมาเหมือนเดิมนะเพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นสถานที่ที่แบบไว้จัดแบบพวกเทศกาลอะไรต่างๆเฉยๆแบบไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรล่ะ ไม่ได้แบบจะมาตั้งอยู่แบบนี้เลยเป็นงานซัมเมอร์อะไรแบบนี้ตลอดมันน่าจะเอากลับมานะอันนี้ก็จะเป็นสถานที่แบบชั่วคราวเฉยๆสำหรับจัดงานอะไรต่างๆก็ถือว่าเป็นแบบดีนะมีงานอะไรแบบนี้แต่ผมว่าเขาน่าจะเอาพวกห้างพวกปั๊มน้ำมันกลับมากลับมาตั้งไว้ที่เดิมเพื่อให้เป็นสถานที่ที่แบบไว้สวมบทบาทไว้ใช้ชีวิตสำหรับ ชาวเมืองใน Brookhaven นะท่านผู้ชมแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะท่านผู้ชมเรื่องนี้เว้ยท่านผู้ชมบางคนอาจจะถามว่าแบบไอ้เวลาตรงคำว่า next show นี่มันมีไว้ทำอะไรนะก็คือมันจะถ้าเกิดว่ามันจะ cooldown ประมาณ15นาทีใช่ไหมมันจะนับถอยหลังตอนนี้เหลือ4นาทีมันจะจุดพลุให้เรานะท่านผู้ชมมันจะมีพลุ แบบจุดตรงนี้เลยนะเว้ย เดี๋ยวผมจะรอเวลามันเหลือน้อยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปจะมาพาดูพลุว่ามันจะสวยสักแค่ไหนกันนี่มารอกันพลุจะจุดให้ผมเปลี่ยนเวลาเป็นตอนดึกดีกว่าเว้ย นี่พลุจุดแล้วดูดิเห็นไหม มันจะเป็นพลุแบบนี้ ไม่ได้ยินเสียงพลุผมไม่ได้เปิดเสียงในเกมนะนี่ไง เปิดแล้วมันก็ไม่ได้ยินอยู่ดี เห็นไหมเป็นพลุกลางเมืองแบบนี้เลยสวยงามหมดและรอ15นาทีมัน cooldown ใหม่ก็จะประมาณนี้สำหรับ8ไม่ใช่8 10อย่างที่ผมได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ กิจกรรมซัมเมอร์อะไรเงี้ยมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องไร้สาระบางเรื่องเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็ถือว่าดีนะมีอะไรแบบนี้ก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปตรงนี้นะใครชอบฝากแล้วก็แชร์กับ subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเค ไปเร็ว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 